พลิ้วไปแบบโอ้โหทั้งทุ่งเลยครับขอบคุณครับที่ติดตามรายการ Big Ass อย่างดีนะครับมีความสุขสนุกสนานด้วยกันกับรายการ Big Ass ทุกตอนนะครับ ครับท่านผู้ชมครับมากาญจนบุรีครับพนมทวนโอ้โหสุดยอดเลย ผมแวะร้านแตงโมป้าอ้อยแล้วข้างหลังร้านนะครับข้างๆร้านโอ้โหเป็นไร่ๆเลย อันนี้เป็นทุ่งปอเทืองนะครับ แอดกาญจนบุรีโอ้โหมาถ่ายทำก็ได้เลยนั่น ต้องบอกว่าสุดยอดลมเย็นสบายมากเลยและ อันนี้เดือนธันวานะโอ้ยต้องหนาวต้องเย็นกว่านี้แน่นอนนะครับ ที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งนะครับน่าเที่ยวนะครับ มานะครับมาแวะเที่ยวกันครับที่พนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับ กับทุ่ง ปอเทืองแอดกาญจนบุรีครับรายการ Big Ass แนะนำครับแนะนำครับ โหสุดยอดอ่ะ สวยครับสวยครับท่านผู้ชมครับปอปอเทืองนะครับแต่ว่าสีเหลืองทองมากเลยไกลสุดลูกหูลูกตานะครับอยากให้มาเที่ยวกันนะครับวันหยุดดีๆวันสบายหน้านานนานนาน อ่าโอ กับทุ่ง ปอเทืองแอดกาญจนบุรีครับรายการ Big Ass แนะนำครับแนะนำครับผมเองและครอบครัวก็มาเดินเล่นกันโอ้สบายๆเลยครับโอ้โหเขาปลูกไว้ได้สวยงามนะครับผิว พลิ้วไปแบบโอ้โหทั้งทุ่งเลยครับขอบคุณครับที่ติดตามรายการ Big Ass อย่างดีนะครับมีความสุขสนุกสนานด้วยกันกับรายการ Big Ass ทุกตอนนะครับ ขอบคุณและมีความสุขด้วยกันครับสำหรับวันนี้ครับกับที่ กับนี่ครับทุ่งปอเทืองแอดกาญจนบุรีสวัสดีครับ ผมแวะร้านแตงโมป้าอ้อยแล้วข้างหลังร้านนะครับข้างๆร้านโอ้โหเป็นไร่ๆเลย อันนี้เป็นทุ่งปอเทืองนะครับ แอดกาญจนบุรีโอ้โหมาถ่ายทำก็ได้เลยนั่น